สบายดีพี่น้องวัสดุสุขคนสวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone พี่น้องคะมาเจอกันอีกแล้วกับ Omngoen Channel นะคะทุกคน มาเด้อพี่น้องคะเช้านี้ สบนไปตลาด ก็เลยได้ข้าวปุ้นมาพี่น้องคะน้ำยาน้ำยากะทิพี่น้องคะแล้วก็ได้นี่น้ำอ้อยมาพี่น้องหวานชื่นใจพี่น้องคะ อืม มาพี่น้อง อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะขนมจีนน้ำยากะทิพี่น้องคะ ลูกชิ้นปลาตีนไก่แล้วก็ เลือดพี่น้องคะเลือดเลือดไก่เนาะพี่น้อง มา อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะทุกคน ผักนะ เพิ่นตามใจลูกค้าหยิบเอาตามใจชอบเลยครับเพิ่นปะหยิบเอาตามใจชอบเลยนะคะ พี่น้องเอ้ย มา น่าลืมมัน ใบแมงลักพี่น้องไปเอาแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องคะ รอสักครู่นะคะพี่น้องฟังเสียงน้ำตกไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวขอไปเอา ใบ แมงลักก่อนพี่น้องค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน มาพี่น้องคะ ไปเอามาแล้วพี่น้องอืม ผักใบแมงลักพี่น้องคะ กล้อง ไกลโพดพ่อเนาะพี่น้องคะเดี๋ยวขอ จัดมุมกล้องใหม่กันเด้อพี่น้องคะ เอาละพี่น้องคะนี่จังซี่สะดอกเนาะพี่น้องคะไปแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง เป็นซี่สะดอกเนาะพี่น้องเออโอเคอยู่โอเค แต่ก็ไก่อยู่จักหน่อยพี่น้องบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องค่ะ มาพี่น้องค่ะทุกคนแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะทุกคนมา แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องข้าวปุ้น อืมเพิ่นให้นี่มาพี่น้องเพิ่นมีพริกไก่ทอดให้นำเด้อ พริกแห้งทอดพี่น้อง ผู้ใดมักพริกป่นก็ใส่พริกป่นก็ได้เนาะ อืม อืม แซ่บพี่น้องค่ะ อืม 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 แซ่บพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้ว มาเด้อทางไกลทางไกลพี่น้องค่ะแซ่บๆมากันเด้อพี่น้องอืม อืม โอเค พริกไปน้ำ อืม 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 เผ็ดพี่น้อง อืม กลับไปหน่อยหนึง อืม พริกแห้งเลยกันเลยเนาะพี่น้องค่ะอืมแมงวันอืม ลูกชิ้นปลาพี่น้องค่ะ อืม อืมแซ่บ เข้มข้นพี่น้อง แกงนกอืม ตะบนมากไปย่างตลาดสุทธาวาสพี่น้องค่ะในวัดในวัดสุทธาวาสพี่น้อง เพิ่นจะมีอัน เนาะ เช้าวันอังคารกับวันกับวันเสาร์ที่บอกถ้าจำจำผิดก็ต้องขออภัยหลายๆพี่น้องค่ะของขายหลายหลายค่ะพี่น้อง ทุกมีมีมีหลายคักของอยู่ของกินเสื้อผงเสื้อผ้ากระเป๋ากระเป๋าพี่น้องค่ะ ตะบนมากไปย่าง อืม แซ่บ บ่ได้ซื้อหยังหลายดอกมื้อเช้านี้ก็ได้ข้าวโพดอ่อนแล้วก็บรอกโคลีมาให้พระเอก มาให้คุณสามีเนาะ แล้วก็ได้อีกอย่างไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นหน้าไส้กรอกมาให้ลูกชาย แม่ก็ได้นี่แหละข้าวปุ้นแล้วก็ได้ผักนั่นแหละพี่น้องค่ะผักมาไว้กินกับมะฮุ่งเออผักมะ ผักมันมะฮุ่ง แต่มะฮุ่งหน่วยหนึ่งนำมาไว้ตำพี่น้องค่ะมักเล่นน้ำ อืม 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 ไปบ่ได้ซื้ออย่างหลายพี่น้องค่ะ เมื่อเช้านี้ไปโดนโดนแต่บ่ได้ซื้ออย่างหลายย่างย่างอ้อมตลาดย่างชมพี่น้องค่ะ น้ำอ้อยกระแซบพี่น้องค่ะนี่ได้น้ำอ้อยน้ำแก้วสามสิบ สามสิบบาทแก้วบักง่ายพี่น้องเอ้ย สะอาดน้ำร้านเพิ่นสะอาดสะอ้าน อืม ลูกค้าเพิ่นต่อแถวซื้อเลยพี่น้องเอ้ยแต่ช่วงไหนลูกค้าไปพร้อมกันหลายๆคนเนาะ แซ่บ อืม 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 ผมผมย้อยปิวผมมาปิวมาใส่หน้าพี่น้องเอ้ย ไล่ผมนะ แซ่บพี่น้องเอ้ยกล้องอยู่ไกลโพดบ่เนาะพี่น้องค่ะแต่ว่าไว้ไกลโพดปัดเหลียวบ่เห็นนั่นอาหาร อืม กัดทีละน้อยละลูก <laughs> เผ็ดโพดกัดหน่อยหนึ่งอ่ะ อืมอืม อืม กัดอันคำหนึ่งอันใจหน่อยหนึ่งเลยโอ้ยอย่าไปอ้อแอกับผักเผ็ดเผ็ดผักเผ็ดแห้งแห้งทอดพี่น้องเลย คนเพิ่นกินเผ็ดได้หลายก็สิบ่เผ็ดเลยเนาะแต่สะบนนี้อายุเริ่มหลายขึ้นแล้วกินเผ็ดโอ้ยกินเผ็ดบ่ค่อยอยากได้ละเดี๋ยวนี้อยากถอยเนี่ยละ อืม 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 อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย อืม อืม แซ่บพี่น้องค่ะ กล้องเป็นอะไรแจ่มขึ้นเนาะพี่น้องค่ะโทรศัพท์หน่วยใหม่พี่น้องเอ้ย คุณสามีซื้อให้ อันเกือบบ่แม่นเกือบสองสองทิศสามทิศแล้วบ่เนาะจำบ่ได้แล้ว ประมาณนี้แหละพี่น้องค่ะ หน่วยเก้าเจ๊งไปแล้วพี่น้อง มันหน้าจอค้างพี่น้องค่ะ คุณสามีก็เลยจัดให้หน่วยใหม่พี่น้อง พอดีถ่าย คลิปพี่น้องค่ะ อืม อืม แล้วก็เมื่อบดุลมาเนี่ยก็ได้ค่ะ ตั้งกล้องมาใหม่พี่น้องเอ้ย เครื่องอุปกรณ์ทำมาหากินเนาะพี่น้องค่ะ ขาต้องขาต้องอันขาต้องมาสั่นขอโทษหลายๆพี่น้องค่ะเว้ากับบ่ทึกขากล้องอันเก่าหันอัน อันนั้นมันมันมันใส่กับอันโทรโฟนเครื่องใหม่บ่ได้พี่น้อง อันนี้มันมันหน้ามันกว้างกว่านะก็เลยซื้อใหม่พี่น้องค่ะ อืม แซ่บพี่น้องค่ะ อืม แซ่บพี่น้อง อืม อืมยังมี อืม อืม ซื้อพอได้นั่นพี่น้องค่ะซื้อพอได้ถ่าย ได้ถ่าย ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนาะพี่น้องค่ะแต่ว่าแมมเพิ่นก็หลายอยู่ ราคากับ บ่ กระบนบล็อกไอ้ แฟนว่าบ่บ่ต้องเอาแพงหลายนะอืม แบงเทาบ่ฮอดสิบใบพี่น้องค่ะแต่ก็ได้ได้แมมหลายอยู่ ขากล้องก็ แบงเงินแบงแดงบ่เกินสาม บ่เกินสามใบมีทอนพี่น้องค่ะ อืม อืมแซ่บพี่น้อง ไหนๆก็เว้าเรื่องว่า ได้โทรศัพท์ได้ไหมเนาะพี่น้องค่ะก็เลยเว้ากันให้พี่น้องฟังคร่าวๆเนาะว่า จ่ายไปเท่าไหร่เนาะพี่น้องค่ะแล้วก็ขากล้อง ขากล้องอันใหม่พี่น้องค่ะก็เลยว่าสู่พี่น้องฟังเนาะจ้าทุกคน อืมอืม อืม ลมเย็นดีดีพี่น้องค่ะ เย็นคักบ่ต้องเปิดพัดลมเลยพี่น้องนะ ลมเย็นคักพี่น้อง เพื่อชีวิตประจำวันพี่น้องเอ้ยสองผัวเมียกันเลย ส่งลูกชายไปโรงเรียนแล้วแล้วก็ ถ้าไปแล้วไปธุระใส่กันเสื้อ คุณสามีไปกับมุมหน้าโทรทัศน์คุณหรอพี่น้องคะ มุมหน้าทีวี ส่วนนั้น เมียกับมุมนี้มุมพี่ละมุมมากินข้าวพี่น้องคะ แล้วก็กาแฟมุมกาแฟยามมื้อเช้า เดี๋ยวถ้าได้เอามา อัดคลิปก็เอามากินอยู่ข้างนอกพี่น้องค่ะลมจังเย็นพี่น้องค่ะ อืม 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 ไปกินข้าวแล้วแล้วก็พุ่นละถ้ามุมของเมียกัน เย็ดอันเป็นนั่งนั่งนั่งนอนเย็ดอยู่เล่นอยู่ในห้องพี่น้องคะ อันบ่ได้เฮ็ดเวียกงานนะอืมหมด อืม เจ้านี้เพิ่นเฮ็ดแซ่บพี่น้องคะ จัดร้านได้สะอาดสะอาดนำพี่น้องคะ อัน เพิ่นจะมีสองสองน้ำยาเนาะน้ำยาน้ำยาป่ากับน้ำยากะทิแต่มื้อนี้สะบนกินเป็นน้ำยากะทิ แซ่บพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดบ่รสบ่รสเค็มเพิ่นสิเฮ็ดแบบกลางๆไว้ก่อนนะสำหรับคนที่ สำหรับคนที่บ่กินเค็มเนาะพี่น้องค่ะผู้ใดกินมักกินเค็มก็ต้องหยอดน้ำปลาเพิ่มอีกเองหั้นนะแต่เพิ่นเฮ็ดรสชาติกำลังแซ่บพี่น้องค่ะ อืม อืม แซ่บพี่น้อง ผักเพิ่นก็ตามใจลูกค้าหยิบได้ตามใจมักเลยพี่น้องค่ะ อืม อืม เอากล้องยับเข้ามาก่อนเด้อพี่น้องค่ะ แมงมี่ก็เริ่มมาเล่นแล้วพี่น้องค่ะถ้าลมลมนิ่งแล้วเพิ่นก็เริ่มยักมาแล้วพี่น้องเอ้ย จากมือทางซ้อนเด้อพี่น้องเอ้ยขอโทษหลายๆพี่น้องเอ้ย ทางมือทางซ้อนแล้วเนาะพี่น้องค่ะมา เอาเอิ้นแล้วเอิ้นอีกอยู่พี่น้องค่ะแซ่บๆกันเด้อเอา บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเอิ้นแล้วก็เอิ้น เอิ้นไปแล้วก็เอิ้นอีกเด้อเนาะพี่น้องค่ะอืมอืมอืม อืม กินไก่พี่น้องค่ะ อืม อืมแซ่บลูกชิ้นปลาพี่น้องค่ะอืม อืมเอาลืมหยังฉันลืมเอากระดาษทิชชู่ออกมาพี่น้องเอ้ย มาละ อืม คลิปสิยาวเนี่ยอย่าฟ้าเบื่อสาบนเด้อพี่น้องค่ะ อืม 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 เห็นข้าวปุ้นน้องเนาะ ผักกาดดองเข้ากันพี่น้องค่ะ พี่น้องได้ยินเสียงน้ำตกบ่พี่น้องคะเฮ็ดเอง <laughs> เฮ็ดเองได้นะพี่น้องเอ้ย ซื้ออัน ก้อนหงก้อนหินมาแล้วมาแต่งเองเนาะพี่น้องคะ กระบะผสมปูนพุ่นนะ <laughs> คุณสามีซอยมันเมียยกอยู่พี่น้องค่ะ ยกจัดไม้ค่ะนะ แล้วแล้วบัดนี้ก็โอเคแล้วพอใจแล้วพี่น้องค่ะ นี่ก็ อันพืชไม้พืชอย่างนั้นกำลังขึ้นพี่น้องเขียว แห่งหน้าฝนนี่เขียวสะอุ่มเลยแหละเอา แมงวันมาเล่นน้ำแล้วพี่น้องค่ะ อืม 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 เฮ็ดพอได้สมเนาะพี่น้องค่ะพอให้ลูกได้แยงพี่น้องค่ะ น้องไลออนมัก บางมือไปกันแม่ ไลออนให้อาหารปลาเองนะเพิ่นน่ะ บางมือก็ให้แม่ให้ ปลาอยู่มั่งนี่สามสามอ่างน้อยนี่ย้ายไปพุ่นแล้วน้ำเปื้อนพี่น้องค่ะ มันแบบมันเป็นตกตะกอนขุ่นอยู่ลุ่มมันนะแล้วปลาเริ่มตายบัดนี้ก็เลยโอ้ยย้ายไปพุ่นเลยย้ายไปเบิดละ เออสองสองสองบ่อซะดอกอันบ่อน้อยๆบ่ได้ใส่ปลาตั้งแต่แรกแล้ว อืม บัดนี้ยังแต่บ่ออยู่หม้องมุมนี้เพิ่นยังน้ำยังใสยังโอเคอยู่หั่นนะแล้วก็ยังปลา ปลาเพิ่นยังตัวน้อยอยู่ปลาหางนกยูงอะนะ ก็เลยถ้าเนี้ยเอาไปพุ่นก็ย่านปลาทองเพิ่นสิกินบ่ฮู้ตอนนี้หั่น มวนใหญ่น่ะย้ายไปอยู่กับปลาทองแล้ว เพิ่นก็สิ มันกว้างอยู่ดอกพี่น้องค่ะบ่อกว้างอยู่กระบะปูนกว้างอยู่ เฮ็ดเป็นบ่อหั่นนะพี่น้องค่ะ อืม เพราะมันน้ำใสเด้เพราะว่า มันน้ำอันนั้น น้ำมันก็แบบ น้ำมันบ่นิ่งนะมันก็โอเคเนาะน้ำเฮาเฮ็ดน้ำตกเด้ ปลามันก็สิได้มีออกซิเจนหลายๆเนาะค่ะ อืม อืม อื้อหือ แดดดีดีพี่น้องค่ะ อืม อืม แซ่บพี่น้อง ใช่ละมักเผ็ด กัดเป็นคำละหน่วยบ่ไหวเผ็ดเกินต้องกัดเทื่อละน้อยพี่น้องค่ะ <laughs> อืม อืม อิ่มผักพี่น้อง กินเมนูขนมจีนน้ำยาเนี่ยโอ้ อิ่มผักพี่น้องค่ะ <laughs> แซ่บ มักผักเลยเนาะ อืม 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 อืมชื่นใจพี่น้องค่ะ มีน้ำอ้อยแก้เผ็ดพี่น้องค่ะ น้ำแข็งละลายใส่ไป <laughs> อืม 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 แซ่บพี่น้อง อืม เริ่มอิ่มแล้วแต่ว่าเสียดายผักพี่น้องเอ้ย อืม พริกบ่เป็นหยังล้างเข้าถุงใส่ถุงไว้ตู้เย็นไว้เวลาเฮ็ดแกงเฮ็ดหยังก็มาใส่ได้พี่น้องค่ะ อืม อืม เนาะ อืม กินผักให้เบิดพี่น้องเลย จะได้ อืม แต่พริกนี่บ่ไหวแล้วเผ็ดหลาย อืม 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 อืมคลิปนี้สิยาวแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องค่ะ อืม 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 อื้อหือ เอาละเนาะพี่น้องค่ะ เหลือตีนไก่เอาไว้ แห่นหลังไมค์กันแล้วกันพี่น้องค่ะ ฉันคลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็พาพี่น้องกินข้าวปุ้นพี่น้องค่ะ แซ่บๆพี่น้องจะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้สมบูรณ์ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย guys see you next video บ๊ายบาย